สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆในการถักเปียไหมหยิกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องแบ่งผมตามสมควรนะเนาะ เราจะมาสอนแบบรัดเลยก็คือขั้นตอนการเอาไหมเข้าผม การถักไหมให้อยู่แน่นไม่หลุดนะคะ เราจะแบ่งผมเป็นสองส่วน ช่อหนึ่งน่ะเราแบ่งผมเป็นสองส่วน แล้วเอาไหมคล้องเข้าไปในส่วนหน้า ทำการจับไหมทั้งสองเส้นน่ะเหมือนเป็นช่อหนึ่งของผม อย่างเช่นเราแบ่งเปีย3ไหมสองเส้นนั้นแล้วก็แบ่งเป็นช่อหนึ่งเลยนะคะ พอถักไปได้รอบหนึ่งเราก็แบ่งออกเส้นหนึ่งไปกับคู่ผมอีกช่อหนึ่งนะคะ แล้วเปียรอบถัดไปเราค่อยเอาไหมอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเข้าอีกผมอีกเส้นหนึ่ง อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการแบ่งไหมเนี่ยให้มันอยู่คนละล็อก มันจะได้ไม่รูดขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นเทคนิคที่เราใช้ที่ร้าน แล้วมันอยู่ทนนาน ลูกค้าก็บอกว่าอยู่ได้นาน 2-3 เดือน แล้วแต่ลูกค้าอยากขยับปมหรือว่ามาทำไหมสีใหม่นะคะ ร้านเราอยู่พัทยานะคะ หัวหนึ่งก็ใช้เวลาถักประมาณ 3 ชั่วโมงขึ้นไป แล้วแต่แบบที่ลูกค้าเอามาให้นะคะ แล้วแต่แบบที่ลูกค้าต้องการ อย่างหัวนี้เราใช้เวลาถักมากกว่า 5-6 ชั่วโมง เพราะว่าถักคนเดียว ตามแบบก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ในแบบค่อนข้างจะเล็กกว่านี้ แล้วลูกค้าก็แจ้งเราว่าต้องการช่อใหญ่กว่าในแบบ ภาพที่ได้ก็เนี่ยแหละค่ะ ทำเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ใช้เวลา 6 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ค่ะก็ลงไว้เผื่อเพื่อนๆช่างด้วยกันดูและนำเทคนิคไปใช้นะคะ สวัสดีค่ะ